สวัสดีครับ ครูไทบ้านนอกนะครับ ช่วงจัดการเรียนการสอนนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็จะให้นักเรียนเรียนที่บ้านนะครับ ก็คือ on hand นะครับ วันนี้ผมจะออกไปส่งใบงานนะครับ ไปติดตามเด็กนะครับ ครับ ตามไปดูกันครับ ออกไปเยี่ยมบ้านเด็กครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะครับ เพื่อให้เด็กเขาได้เรียนนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่กับบ้านอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวไม่ได้นะครับ จะต้องมีใบงานนะครับ คุณครูก็จะได้ไปติดตามนะครับ ก็จะได้บ้างนิดนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะเป็นภาระของผู้ปกครองด้วยนะครับ แต่ผู้ปกครองก็จะไปทำไร่ไถนานะครับนะ กว่าจะกลับมาก็จะค่ำมืดนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็คุณครูได้ไปดูแลนะครับ ก็จะได้ช่วยขึ้นมาบ้างนะครับ ถึงแม้ว่านิดเดียวก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องรับกับสภาพสถานการณ์ของช่วงโควิดให้ได้ครับ ฝนก็จะมานะครับ ฝนก็จะมาด้วยนะครับ แต่หน้าที่นะครับ คุณครูก็จะได้ไปดูแลเด็กเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ มาเอานมด้วยลูก ให้ทำบทที่ 2 เด้อ ให้อ่านเรื่องแต่เด็กซื่อไว้ เข้าใจปะ แล้วก็ตอบคำถามเหมือนที่เราเรียนมานะลูกนะ แล้วก็จะมีนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะ แล้วก็จะเป็นเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมนะ ปกรณ์ยศอยู่ไหมครับ อยู่ปะครับเด็กน้อย ทีนี้เขาคิดด้านไม่ดีมากกว่าไง เขาก็เลยเอาเงินเพื่อในส่วนรวมที่เก็บมาใช่ไหม เอาไปใช้ เว เว อยู่บ้านไหม อ้าว คือบ่อยู่บ้านเนาะบ้าน มาเจอบ้านเด็กนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่อยู่บ้านนะครับ ต้องกลับ ทางรอบหมู่บ้านนะครับ วนหลายบ้านแล้ว ไปซอยนี้สิ สวัสดีครับ ขวัญ อ้าว มาหาเด็กน้อยคุณยาย บ่ เอาอะไรมาให้เนี่ย ใส่ละขวัญน่ะ ไหนเอางานมาดูสิ นี่ 7 บวก 2 ได้เท่าไหร่ มันเป็น 9 นะ มันเป็น 8 ได้ไง หนูไปแก้เด้อ ลองไปแก้นะ ลองไปแก้ไปไล่ดูใหม่เด้อ นี่ พวกนี้ก็ตั้งใจทำ เห็นไหม มาตอบอย่างนี้ได้ไง ไม่ได้เลย นี่ เห็นไหม เป็นแบบนี้ตอบไม่ได้เด้อ เพราะทำไมถึงตอบไม่ได้ ตัวหนังสือมันไม่ตรงกันนี่ เห็นไหม หลักเลขไม่ตรงเลย หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ นี่มันไม่ตรงกันดิบัด เข้าใจไหมลูก อย่ามัวเล่นโทรศัพท์เยอะ นี่เห็นไหม ไม่รู้เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนี่ เห็นไหม มันไม่ตรงนี่ ถ้ามันตรงมันต้องตรงตัวนี้ สวัสดีครับ มาเยี่ยม เป็นไง มาอยู่ทุ่งนาป่ะ ไปหาอยู่ที่บ้านไม่เห็น ให้แต่งประโยคเด้อ ให้แต่งประโยค ประโยคมีสามส่วน จำได้ปะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเด้อ โอ้ ขอบคุณครับ เอามาต้อนคุณครูพร้อม ขอบคุณครับ อ้าว อเล็กอยู่ไหม เอามาไล่หมาแม่นี่ <laughs> กัดไหมเนี่ย กัดไหม เอาไปแม่ ไป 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 เอาไป ไป พาเข้าบ้านหน่อยเร็วๆ พาเข้าบ้านหน่อย อ้าว มาแม่อเล็ก ไล่ไปหน่อย
ไปพุ้น
ไป ระบายตรงนี้อันเขียวๆ เด้อ เขียวเข้มๆ เด้อ อันนี้สวยแล้ว อันนี้ เออ นั่นแหละ คุณครูถ่ายมามันไม่ชัดเลยลูก ให้เขียนอย่างนี้แหละ แล้วก็ระบายสีเด้อ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของครูยุคโควิดนะครับ ก็คงจะไม่ต่างกับตัวกระผมสักเท่าไหร่นะครับ ก็คุณครูทุกท่าน คุณครูหลายๆ คนนะครับ ก็คงจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับ เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องการเรียนของเด็กนะครับ เป็นห่วงมากที่สุด แล้วก็ช่วงโควิดระบาดด้วยนะครับ ยุ่งยากมากครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ๆ นะครับ สวัสดีครับ